สวัสดีครับวันนี้ผม Pataro ก็ค่อนข้างจะหายกันไปนานเดือนถึง2เดือน คือผมต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้ผมเข้ามหาลัยแล้วมันก็เลยแบบอาจจะมีเรื่องของการติดงานนู่นนี่มั่งก็เลยไม่ได้ทำ YouTube เลย แต่ว่าตอนนี้ก็จะพอมีเวลาเล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งเวลามาทำ YouTube สักนิดนึง ก็ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงแนวทางในอนาคตของช่องนี้นะครับ ซึ่งอนาคตก็คือผมจะทำคลิปที่สอนเกี่ยวกับเทคนิคของ UFO สำหรับคนที่งงว่ารถ UFO คืออะไร มันก็คือรถที่การเข้าโค้งออกโค้งหรือเทคนิคต่างๆเนี่ยเล่นมันไม่เหมือนกับรถปกติเลย ซ้อมรถ UFO ไปเนี่ยมันคุ้มจริงหรือเปล่า ถ้าจะให้ผมตอบผมจะพยายามตอบแบบเป็นกลางที่สุดละกัน เรื่องของความคุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลเอง มันก็จะมีบางด่านที่รถ UFO มันโกง บางด่านไม่โกง มันมีอยู่แล้ว มันก็แค่รถคันคันหนึ่งที่เหมือนรถปกติทั่วไปที่แบบด่านนี้มันใช้ได้ดี ด่านนี้มันใช้ได้ไม่ดี ผมไม่อยากจะให้เอาคำว่า UFO เนี่ยไปเปรียบเทียบกับเซตใหญ่ของทุกด่านนะครับ คือมันเป็นแค่รถคันคันหนึ่งอ่ะ จะเอาไปเทียบกับทุกด่านว่าด่านนี้ UFO แพ้นะ ด่านนี้ UFO ชนะ ผมว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยแฟร์กับมันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างรถคันอื่นอย่างพวกTwin Ares เนี่ย เอาไปเล่นในด่านของ City มันก็ไม่เหมาะใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีจุดให้เลี้ยง boost เลย หรือว่าจุดที่มันเกิดการทำ flying อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่อะไรพวกนี้คือมันก็เป็นรถ UFO มันก็เป็นรถคันคันหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่สนใจหรือไม่สนใจก็ตามผมจะบอกว่าถ้าคุณคิดจะฝึกรถคันนี้เนี่ยก็อยากจะให้มองว่ามันเป็นรถคันคันหนึ่ง อยากจะให้เอาเหมือนตัวเองเป็นตัวตั้งมากกว่าว่าเราชอบเล่นคันนี้จริงหรือเปล่า เราชอบสไตล์การเล่นคันนี้จริงหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่น ถ้าชอบการเล่นสไตล์แบบนี้ก็เล่นไป แล้วถ้าถามว่าในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดยังไงกับรถคันนี้สำหรับผมนะ คือต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองคิดดูดีๆแล้วรถที่เข้ามาใหม่เนี่ย skill ของรถเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ผมบอกเลยนะว่ามันมีอย่าง เพิ่มความเร็วของตัว nitro เพิ่มเกจทุกๆ1วิอะไรอย่างนี้ หรือเพิ่มระยะเวลาของ mini boost มันก็จะเหมือนวนๆอยู่อย่างเงี้ย คือเพิ่มเกจเพิ่ม boost เพิ่มความเร็ว ซึ่งผมค่อนข้างจะเบื่อกับรูปแบบที่มันค่อนข้างจะจำเจพอสมควร รูปแบบการเล่นการเข้าโค้งต่างๆ มันเห็นจนเรียกว่ามันเบื่อแล้ว คือผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเป็นคนที่เบื่อง่ายด้วย มันก็เลยเหมือนทำให้ผมเนี่ยอยากจะลองอะไรที่มันแบบใหม่ๆแปลกๆบ้างก็เลยมาเล่น UFO กัน ถึงแม้ว่า UFO เนี่ยมันจะมีเทคนิคไม่เยอะเท่ากับรถปกติ แต่ผมบอกเลยนะว่าแต่ละเทคนิคของ UFO เนี่ยมันมีเรื่องของจังหวะยืดหยุ่นในการกดที่มากพอสมควร คือลูกเล่นของ UFO เนี่ยมันค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า คันนี้เนี่ยมันเล่นแล้วมันสนุกดี ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ผมเนี่ยคิดว่าจะมาสอนในเรื่องของการเล่น UFO ซะมากกว่าสำหรับคนที่สนใจ UFO ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมมีอะไรจะบอกก็คือไอคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำการสอน UFO ไปเนี่ย มันก็พอเอาไปใช้เป็นหลักการได้นะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่เชิงว่ามันใช้ได้สักทีเดียวนะครับ มันต้อง คือเอาง่ายๆนะตอนนั้นนะผมเล่นกากไงเล่นกากมาก ก็เลยแบบ มีความรู้ยังไม่เยอะ แล้วบังเอิญไปกดติดด้วยความรู้แบบนั้นด้วยก็เลยแบบ จริงๆมันก็พอใช้ได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ถูกหลักการสักทีเดียว เดี๋ยว ผมก็เลยกะว่าจะปูพื้นฐานสอนใหม่หมดเลยโอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็มีแค่นั้นแหละบ๊ายบายไปแล้ว